โอ้ยพุ่นน่ะหมอมาแล้วจ้ะหมอ
ให
ปาดหมอบักไงนะพุ่นน่ะ
ใส่น้ำข้าวปุ้น
ปาดหมอ หมอบักไงนะพี่น้อง
วางนี้เนาะวางนี้ก่อน
จ้ะวางตัวนี้ละจ้ะ
พับแคบแล้วคูคุ้งเลย ทำไมจะพูดกูเป็นอย่างเราไปซื้อหมอเด้อตายเด้ออย่าดิ้นเด้อ เอาเบตี้
พูดเนาะ จ้ะพุ่นน่ะพริกเฮ็ดขนมจีนเนาะค่ะพุ่นน่ะแม่ครัว ปอกหอม อันนี้ก็ แผนกซับค่ะ แผนกซับ อันนี้
ปลา ต้มปลาต้มไก่
ต้มไก่ใส่ปลา พุ่นน่ะโตบ้านไงเนาะค่ะ
เอ้ยบ่แซ่บบ่มีมาเด้อ แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บ
อันนี้ แข็ง
จะกลับจะอยู่กับใครไม่มีใครนะ ปู่มาเดี๋ยวค่อยกลับ ย่าจะให้ไปกับปู่ปู่มานะค่อยกลับ โอ้ไปเลี้ยงรถเดี๋ยวจะพอทำได้ดอก
ตักออกไป
โอ้เราไม่ใช่แบบนี้
น้ำเล็กน้ำน้อย
กินมะคุ้มน้ำกับคุ้ม
ตักโซ่ขึ้นเนาะค่ะตักโซ่เนาะ
ยังว่าเห็ดไปโรงทานเห็ดไปอัน
เสื้อผ้าเราไม่ไปโรงพยาบาล
ไปอันโรงพยาบาลคือเลยแต่ละค่ะ
เนาะไปไปโรงพยาบาลที่ไหนเนี่ยนี่ว้าว
บ่ ไปเอาถ้วยไงกว่านี้ บ่ได้บ่ได้ เออโอ้ย แต้งให้คุณนายเนี่ยค่ะ
ไม่กินไม่กินกินบ่
ถุงนั้นมา
เอากันที่เราไม่เจอ
มันได้มีถุงไม่ถุง
ไอ้เฮ็ดไปสามเดี๋ยวเดี๋ยวเอ็งเซ็ตโคให้เขาเบิ้งเอามาเด้อนะเด้อ
เนี่ยเมืองทางเลย
เอาน้ำใส่เลยบ่
เอาน้ำร้านเลย
อันไปแล้วให้เอาเบิ้งเอามาเด้อ
จ้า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 
ให้เอาเบิ้งเอามา
บักโอ๊ตมันก็เอามาแต่ถุงมันมะ
โอ้ไปแล้วค่ะไปจังซื้อเอาดอก
แกก็ขอเนี่ยจะส่งซุดไปให้ลูกกับหลานไปให้ลูกชาย
มือให้เด้อส่ง
หอยกัน
ตั้งนี้แล้วค่ะ ตั้งนี้เลยจ้ะ
ตั้งให้มันนี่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  กูกุ้งบ่ได้รู้บาทนี่
บ่ได้ก็ญาติดอกสิเอาให้ดอกลูก
เปิดหม้อเด้อนี่เด้อคุณอ่ะ
บ่ได้อึดดอกลูกเรานะโอ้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 ถ่ายทอดอยู่เหรอ
เป็นซีเปิดหม้อ
ยายดอยว่ามาโตนกันเด้อคนเรา
เอาแล้ว
ใครมีลูกน้อยนะ
บ่ได้เว้า
ใครมี
หัวดามแล้วบ่ได้เว้าดอก
ห้องนี่ห้องเอาใบเดียวค่ะ
มาให้ตักให้คุณนายก่อนแป๊บนึงจ้ะ
ชวนไปบ้านอยู่เพื่อนผันได้มานี่
ไปเป็นยังค่ะ
ตูยังสิไปอยู่
ไปมื้อดะ
บ่อีลี่
บางคน
ตักออกไป
โอ้เราไม่ใช่แบบนี้
ดำเล็กดำน้อย
ใส่พัดกับขอบคุณเสลียงเนาะ
เออพัก
ดาขอยัดไปให้ตาเนี่ย
เอาเลยจ้ะเอาเลยจ้ะเอาเลยจ้ะ
แต้งไปให้อีดมน้ำหา
มือนั่นระเบิด
แต้งไปให้อีดมพร้อม
เดี๋ยวหาตากระโดด
ผมบ่ได้นี่
โอ้ย
มันผมบ่ได้เบิ่ง
เมิดมาแล้วก็เขาคูนี่คูกุ้งมันละยายไผ่มันละตักเมื่อปันเดียวกินกับปลาดอนมันนี่แหละ
กินนะ
จะไหวมาก
มันบ่หม้อยังไงวะ
ไปเบิ่งอันเข้ามาให้อีปุ๊กก็เด้อกินข้ากินข้า
ให้เด็ก ขอบคุณสำหรับอาหารวันนี้
การทำจากกินฮิตเอาเหรอ
เพื่อนพี่ตูน
โอ้เสิร์ฟมาทางนี้ก็ให้
แม่ส่งอันนี้ให้
กระเจ้าไอ้ชุดไทยเนี่ยรู้สึกว่ามาเนี่ยพอ
แล้วหลานเลยได้ส่งหัว
ไปอะไรนะ ไปเข่ายกคู่นะ
ไม่บอกกิน
ไอ้ก็อยู่หันละเบอตั้งแต่บ่าย 2ก็เจ้าให้ไปชั่วก็เจ้าสิออกมาจากวัดวันเหนือได้กับประมาณ4 โมงแรง5 โมงแรง
อันนี้ยกออกได้บ่ขอถุงหนึ่งจ้ะถุงเปล่าจะมาใส่ขยะ
เอาไปที่ทางหัวเนี่ยคนดูหัวฮะ
โอ้
ที่หัวนี่กัน ดึกกว่า
ครูอื่นคนไปอยู่นะ แล้วพวกมันสิมาบ้างบ้ายเนี่ย
เอาหัวเดียว
เอาหัวเดียวก่อนเดี๋ยวแม่
บ่อิ่มจะมา
ไอ้อย่างเฮ้ยโอนกันให้ยัง
แม่แม่
ข้าวน้ำ
อะไรนะหัวน้ำเลย
ไว้เจ้าได้ติเนี่ย
โตสิยานไอ้โตแต้งเอาเลยคน
เอาหัวเดียวลูกเอาหัวเดียวแม่
ได้ยังไงมันเนี้ย
ออกฮีทเนาะมาดามคุณล่ะครับเจ้านี่
มีเมีย มีเมียมีแม่เฒ่า
ตักไว้ให้เขาเพื่อเขาประวินำก็เด้อ
ลูกไฟอีกนึง
เอาคืออื่นเรามาสิ
โอ้เราอยู่กับตรงนา
คนอยู่บ่คนก่อนเด้นั่น
คนให้แน่อ้อยคน
คน
คนเออ
กูอยู่ห่างจะได้กินแต่ต้นนะ
หัวเขาจะหัวแต่
อ่ะคุณแซ่บอยู่บ่
อ่ะ
โอ้ยกำลังต้มอยู่เด้อโอ้โอ้อ้อยคนให้แน่อ้อย
จ้าจ้า
มาน้ำเออ
เนื้อแซ่บ ลงย่าเขาบัง เจ้าบังไว้ไหม
ไว้ ยึดทำเป็นหน้า
เลยบ่ละเว้านะมา
เอา
มีตีนจ้ะ
ก้มเบิงลายหน้ามือเฮ็ดอะไร
ลงนี่มึงก็เอากูไปเลยแหละ ตีต่ำเข้าเมมวัดกูบูแล้วก็แล้วตัว
เบาหลายน้ำลายน้อยลง
นะ
น้อยลง
บ่น้อยมาดามเตรียมตัวไว้อยู่ ตัวกับปวิ
น้ำลายเหลือ
มาน้ำหลัง
ไปสั่งมากินเสร็จแล้วตักให้เขาอีกตัว
ตักไปหนู เราอยู่กับใคร
เดียว
ลูกกูอึ้งกินอยู่บ่
หยิบผักอะไรนะเนี่ย
เอาโอเค อันนี้
กินกัน โอ้ยใส่ต่อเนี่ยใส่ยุไกเอาถุงกับยาไปสองบัวถุงใส่กัน
อย่าเด้ออย่าเด้อค้อนตกกระแตงไงแม่
กินเลย
เอาเอา
ไปแล้วเหลืออีกแล้วกินก่อน
ก็เอามาให้แม่ ถ้าผมรถมา
ต้มข้าวก้อนโคกพอ มาดามเอ้ยอย่าหายเดี๋ยวเด้อบ่ได้เทคแคร์กันเด้อ จะเฮ็ดอะไรไทยแฮมบ่เฮ็ดอะไรจะมาแฮมไทยเดี๋ยวมื้อนี้บัดนี้
แล้ว
มาดามรับบ่ถือดอก
โอ้ยชื่อรุ่นนี้ซื้อเติบหนึงผู้ใดเนาะมาดามกว่ามันหิ้วป่าหิ้วตีข้ามทางมามื้อเช้านี่ผู้ใด
แล้วที่ไปจังเล่าครับรถเฮ็ดนาเบิดเทเลอเทเลออยู่ บ่ได้เหลียวเบิ่ง
จักคนก่อนเดี๋ยวนี้ จักคน
เอาเมียลูกสามหลานหนึ่งแม่เฒ่าหนึ่งลูกไผ่อีกหนึ่ง
บ่มีไผมากินบ่เดี๋ยวนี้
เขามาเขาอาย
ใส่หม้อให้เขาเจ้าเลยแหละใส่หม้อน้อยโอ้ย
เสื้อให้ถุงมาบุกยาโคยาไม่จ้ะ
ปุ๊บมุกพักใช่ไหม
คุณยายห่อมาน้ำเด้อห่อจะถึงมาน้ำ
ห่อเอาได้ลุงปะตีปะแล้วปะดอนหลายคนเลยเออเอาอีกพักเอาอีกจักเออเอาละอย่าให้มันกินหลายพัก
แม่เดียว
จะใส่เอา
ขอบคุณครับ
หัวกันมากบ่คืนบ่
ตัวเด้อ
ไปให้
ยัดแบบให้เต็มเลยคุณครูน่ะ
โอ้ยมันเหนื่อยในหน้าที่แต่มาใครอะไรของกูไว้
เนี่ยคนเนาะ
เหนื่อยทำงานเหนื่อยทำหน้าที่เขา เหนื่อยนำชีวิตเจ้าของ
ชีวิตทำยากมันก็ยากง่ายมันก็ง่าย
ก็คือจะเห็นกันแน่น
<coughs>
ใช่ก็ตะกี้เดียวเนี่ย
นี่นะจีจีเนี่ย
โอ้ตะกี้
ตัวคุ้งบ่
เบื่อมึงเอ้ยกูก็แซ่บละว่า
ดูสภาพดูสภาพ
บอนหูจักอิ่มอยู่เลย
เอาไปเอาไปขับปุ้นกับตำหูน้ำเข้าไปเขารุ่นแค่เดียวค่ะเอาหน่อยตีเต้นเลยว่าตีแบบตีใกล้
คนอื่นป้อนได้อย่าบเลงก็กินแต่
ได้แล้วมันบอกคือผู้เคย
ได้มันก็บ่คือควานมันคันควานแหละเดหา
มันกลับไปเด็กคนดัง
เออควานนั่นแหละ
หลุดนอกมือนี่ละเอาวีเอาวีไม่ไผ่นี่
อ้อยบ่
เสียงไผ่นี่ยังชื่อ
แล้ว
แต่ระบบนั้นเราก็สมัคร
จะเก้าอันนี้แล้วก็
จะก้าวเสียอีย้อยเลยได้ยินเสียง
เดือนสามมา ว่าไปว่ามาขึ้นไปขึ้นมาอีผู้พื้นเหรอ
แล้วแล้วเอาไปแล้วเนาะ
โอ้เอาปุ้นนี่กับไข่อยู่ด้วยนี่ละมันตั้งน้ำให้ยาย
ใส่เฮ้ยโทรโค้ง
โอ้ยเอ้ยส่งหัวได้ก็ได้ ลำเลียลำเลียอยู่ มาดามเอ้ย ให้รวยๆเฮงๆเด้อค่ะเด้องวดต่อไปก็ได้ ให้ได้หลายๆเด้อ
มาเนาะ
บริโภคอันบริโภค
กูรีดยี่นะมาตะวันแดง
ไป
ไม่พัสดีค่ะ
มือไหน
วันที่3ไปเห็นเขาลุงตะวันแดงนี่ไม่พัสดีค่ะ
โอ้ยมึงเอาให้กูกับเอาเพื่อเองเที่ยวมึงเนี่ยเด้อ
ช่วงค่ำอยู่
3 เดือนไหน
เพื่อเที่ยวมึง
กรกฎาคม เขาเห็นเขาลงอะไม่พัสดีค่ะตะวันแดงเนี่ย
ไปเขามาตลาดกูจะได้เอิ้นเขา
ตรงกับวันทำงานหรือบ่หาว
โทรเขามา
เราไว้เบิ้งที่3
ทำงานละย่าได้ไหมกับเด็กน้อยกับพ่อแห้งละ
กินเนี่ยมาเก่งไหมนะครับ
ต้องลองเก่งไหมเป็นมันบ้าง
ต้องไป
ต้องเป็นการแจ้งไว้เลย
เจ๊เอ้ยไปกินขอบคุณนะเจ๊
ไม่เฮ็ดเราเฮ็ดดีเฮ็ด
มาดาม เอิ้นเจ๊ก็เด้อ เอิ้นเจ๊มากิน
ใช่เขาเกรถใส่แข่งกันนะ เอ๊ะ
แล้วมักจะได้ดี
ยิ้มก่อน
กินได้ไหม เพื่อผมเมื่อนาน คนทนหนึ่ง
รับผิดชอบเด้อเด้อบ่ต้องเมื่อจ้า
รับผิดชอบ ค่อยแค่รับแล้วค่อยหมดแล้ว
ได้เลยกัน
บ่หมดแล้วได้เสียได้ว่าแม่
เออบ่หมดละเสีย
ปั๊บคือบุฟเฟ่ต์เนี่ยวะ
เออ
นกเอาผมจะเสียที่โทรไปหาผู้ใหญ่
ได้แต่พวก
เฮ็ดหยัง
ผู้ใหญ่บ้านประกาศโทรกระจายข่าว
กินข้าว
แป๊บเดียว